สวัสดีค่ะ
เรตติ้งบุพเพสันนิวาสหลังเอามารีรันอีกครั้ง หลังจากที่เคยสร้างปรากฏการณ์อเจ้าฟีเวอร์กันทั่วบ้านทั่วเมืองมาแล้ว ทำให้ช่องสามตัดสินใจส่งละครบุพเพสันนิวาสนำแสดงโดยเบลล่าราณี โป๊ปธนวัฒน์ ปางกัณรัน และปั้นจั่นปรมะ มารีรันอีกครั้ง หลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยเอามารีรันแล้วหลายครั้ง จนหลายคนแซวเลยว่าดูจนจำได้แล้ว แต่ถึงอย่างนั้นเรตติ้งก็ยังทำช็อกสุดๆ เพราะนอกจากเรตติ้งจะไม่ลดแล้ว เรตติ้งยังเพิ่มขึ้นทุกตอนจนตอนล่าสุด ก็ทะลุไปถึง สี่จุดเก้า แล้วด้วย เรียกได้ว่าแม้ช่องจะเอามารีรันหลายครั้งแล้ว แต่เสียงตอบรับก็ยังดีเหมือนเดิม กระแสตอบรับดีขนาดนี้จะต้องรีบปล่อยภาคต่ออย่างพรหมลิขิตออกมาแล้วค่ะ เชื่อว่าแฟนๆเองก็ตั้งหน้าตั้งตารอภาคต่ออย่างพรหมลิขิตอยู่ไม่น้อย
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ